อ่าพี่น้อยต้มมะนุนวันนี้ครับ วันนี้พี่น้อยจะตำมะนุนให้พอนะครับเนาะ สวัสดีงามๆครับ วันนี้พี่น้อยขี้เรายาวข้าวลำ ตำมะนุนให้พอนะครับเนาะตำมะนุนร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองร้านพี่น้อยนะครับเนาะสาขาอำเภอสัตหีบ ตำให้พอครับ มะนุนพี่น้อยเอาไปต้มเปื่อยแล้วนะครับเนาะเอามาเปื่อยเรียบร้อยติดแกนไปเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังครับ พี่น้อยใจบะนุนอ่อนนะครับใจบะนุนอ่อน ถ้ามันเป็นบะนุนแก่บะนุนใหญ่ที่มันมียวงมีอย่างแล้ว เวลาเขาตำบะนุนเขาไปมันจะแจ๊ะนะครับเนาะ นะครับบางแล้วก็มันก็สุดแท้แต่คนมักคนชอบนะครับเนาะ มามาพอเครื่องแล้วก็อย่างที่เขาต้องเตรียมก่อนครับ มาพอเครื่องมันครับตำบะนุนบะหมี่อย่างนักอย่างหลายนะครับเนาะประมาณนี้ครับ กระเทียม หอมแดงนะครับเนาะเม็ดผักป้อมครับกะปิใส่ห้า ใส่ข่าพริกแห้งจะเอาไปคั่วก็ได้จะใจพริกทอดก็ได้นะครับเนาะหอมแดงครับ ปลาห้า คนบะกินปลาล่าบะกินห้ากับปลาต้องใส่ก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่คนมักคนชอบครับ นะครับเตรียมมาอย่างเป็นยังเป็นยางไว้ครับหมูบดก็เตรียมไว้แล้วครับกระเทียมทุบไว้ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมกับต้นหอมผักป้อมซอยนะครับเนาะแล้วกับใบมะกรูด เอาอีกแล้วครับ มาพี่น้อยจะย่างให้พอครับ มาตำน้ำพริกกันเลยครับ ลงครกไปเลย ตำเลยครับตำให้ละเอียด ไล่ตำไม่ตีมันจะวิดออกครกเหี่ยก่อน อันใดมันซ้ำเนียนแนกมาได้นะครับเนาะ สินค้าพี่น้อยแช่แข็งอาหารเหนือเมนูอาหารเหนือแช่แข็งพี่น้อยจัดส่งวันนี้เป็นรายวันแรกนะครับเนาะ กำลังหาเดินทางเด้อครับเด้อไผ่ตักไผ่สั่งไผ่โอนตังมาให้พี่น้อยเรียบร้อยแล้ว หนึ่งถึงสองวันรอรับโทรศัพท์สายแปลกๆด้วยนะครับ เพราะว่า ล็อตแรกพี่น้อยเดินทางไปวันนี้แล้วเนาะครับเนาะพี่น้อยจัดส่งให้เรียบร้อยแล้ว จัดส่ง เลขละฮะพัสดุให้เรียบร้อยทาง inbox นะครับเนาะ สามารถเช็คสถานะสินค้าได้ครับว่าอยู่ถึงไหนแล้วนี่เนาะครับเนาะ นะครับความเป็นเมืองไปถึงปุ๊บพ่อแม่พี่น้อง เก็บใส่ในตู้เย็นเลยเด้อครับเด้อบ่แม่น สั่งไปลงตีทำงานเอาแจละขำไว้หั่นของมันจะบูดจะเสียนะครับเนาะ พี่น้อยจัดส่งรถควบคุมความเย็นไปฮื้อแล้วนะครับเนาะก่อนพี่น้อยจะตัดสินใจทำ ขายออนไลน์ส่งรถควบคุมความเย็นทั่วประเทศพี่น้อยได้ทดลองส่งไปเจียงไฮ้ส่งไปอย่างสี่วันห้าวัน หลายครั้งหลายหนแล้วนะครับเนาะไก่สุดกระไทยจะเจียงไฮ้ นะครับเนาะ ส่งรถควบคุมความเย็นให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าไปแจกขำไว้รับแล้วเอาไปขำไว้ที่ทำงานสองวันสามวันนี่กับ ทางร้านปี่หน้อยรับผิดชอบนะครับเนาะ ตามนี้เนาะครับเนาะอยากกินอย่างเมืองเมืองอยากดูเมนูอาหารว่ามีอย่างพองอยากกินบะยังก็ตักใน inbox ในข้อความเพจนะครับเนาะตักข้อความเพจเต่าอันนะครับ เพราะว่าปี่หน้อยจะรับออเดอร์หน้าห้องโพสต์ มันจะซ้ำกันนะครับเนาะเพราะว่าแอดมินมีหลายคนครับ โพสต์ไปปุ๊บลูกค้าก็ทักมาบุ้ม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 ขอสุมาภัยติดตอบคอมเมนต์บ่ทั่วบ่ถึงรับออเดอร์จ้านะครับเนาะเข้าใจปี่หน้อยตัวครับ เรียบร้อยแล้วครับ เตาอีตำน้ำพริกเรียกเตาอีกับปอละ อ่าบะนุนที่เขาต้มเรียบร้อยเอาไปตำตัวเลยครับ อ่า ตำให้ละเอียดเหมือนกันครับครับ เอาบะเขือส้มบะเขือส้มน้อยใส่ไปสักสามหน่วยตัดฝาดบะหนุนนะครับเนาะ เอาบะเขือส้มใส่ไปตัวน้อยนะครับแกนก็ได้สองแกนก็ได้นะครับเนาะ มันเป็นการตัดฝาดบะหนุนครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเอาไปพัดไปจาวแล้วครับ ไปไปพัดไปจาวกันครับ ตั้งกระทะปี่หน้อยใจน้ำมันหมูนะครับ ใจน้ำมันหมู มันจะได้หอมนะครับเนาะ เอากระเทียมทุบกระเทียมเจียวใส่ก่อนให้มันหอมๆก่อนนะครับเนาะ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อน กระเทียมเจียวหอมแล้วก็ หมูบดครับ ที่เราเตรียมไว้ มาพัดด้วยกันให้หอมๆครับ เอาให้มันสุก กระเทียมหอมๆนะครับ เนี่ยกับข้าวบ้านเฮานี่จะพิถีพิถันน้อยนะครับเนาะ อันดับแรกก็ไปจะชอบทำกับข้าวก็ต้องใส่ใจก่อนนะครับเนาะอันดับแรกต้องมีใจฮักก่อน ใส่ใจไปด้วยกับข้าวมันจะได้ดีได้ล้ำนะครับเนาะ มนุนที่เขาตามไว้ใส่เลยครับ เอามาพัดด้วยกันนี้ ปรุงรสกับมะมี่หยางครับใส่ ผงปรุงรสไปเหียน้อยใส่ชูรสไปเหียน้อย ใส่ว่ามากกับบ่ต้องใส่ ผัดหอมๆแล้วครับหอมขนาด หอมหอมหอม อ่าฉีก ใบบักกูดใส่ครับ ยีๆมันเห็นน้อยมันจะได้หอมนะครับเนาะ ผักป้อมใบหอมใส่ นะครับหอมขนาดครับนี่ ต้องเหมาะครับแกงตำมนุนเมืองเมืองเฮานี่ อยากกินแบบนี้มาที่ร้านก็สั่งได้นะครับ สั่งอินบ็อกในข้อความเพจก็ได้นะครับพี่น้อยมีจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะครับเนาะ เนี่ยอย่างกับข้าวเมืองเมืองอินบ็อกในข้อความเพจได้นะครับมีราคามีอย่างบอกชัดเจนนะครับเนาะ เอาอีกนะครับเรียบร้อย พี่น้อยตักใส่ถ้วยใส่จานให้พอครับ มันห้อนเลยครับ พริกหิงพริกทอด ทั้งลูกค้าครับบางคนเปิดกับมักเผ็ดบางคนเปิดกับมักจางนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมเอ้ยเป็นหอมแดง ใส่ลูกค้าไปครับ สุดท้าย โรยผักป้อมไม่หอมอย่างน้อยนะครับเนาะ ครับ ได้ผักป้อมเมืองซัมมะครับมันหอมดีที่มีเม็ดน้อยๆนะครับเนาะ เมนูเมืองเมืองทักใดสั่งใดครับอยากกินบะย่างลองทักลองถามพี่น้อยพอนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณที่เอ็นดูพี่น้อย มาอุดหนุนที่ร้านแล้วก็สั่งสินค้าทางออนไลน์ตัวนะครับเนาะ ขอบคุณจะนักจะหลายครับที่อุดหนุนนะครับเนาะแล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ